คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวนะโอจะพามาดูนะครับกอง ของ CRF Rally นะครับกอง กองอากาศเนาะ นาโอก็ถอด ฝาครอบออกแล้วนะครับก็ไปดูวิธีถอดได้นะครับใน คลิปก่อนๆนี้นะครับที่นาโอได้ลงไว้เนาะ ก็ถอดไม่ยากนะครับ ตรงนี้ก็คือ กรองอากาศนะครับเดี๋ยวมาดูว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะ กรองอากาศ โอเคเดี๋ยวนาโอจะแกะแล้วนะครับ ใช้ไขควง แบบนี้เนาะ ถอดสี่ตัวนะครับมีน็อตน็อตอยู่สี่ตัว เกี่ยวแบบนี้สี่ตัว ตัวกรองอากาศนี้ก็คอยดูแลนะครับอย่าให้มันสกปรกเนาะมันจะมีผลต่อ อัตราเร่ง ของเครื่องยนต์นะครับเราก็ต้องคอย ดูแลเนาะ นี่นะครับ นี่แกะออกมาแล้วข้างในจะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยตัวกรอง นี่คือกรองนะครับอยู่ด้านในนี้ นาโอยังไม่เคยแกะเลยนะนี่เป็น เป็นครั้งแรกที่แกะเนาะ รู้สึกว่า อันนี้มันจะขาดออกหมดแล้วเนาะเจ้าของ น่าจะต้องได้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ อย่าถอดแกะนี่นะครับแกะออกเนาะนี่แกะนี่ ก็จะออกมาแบบนี้นะ เป็นกองเนาะ ตัวผ้ากองนี่ นาโอออกไปหมดแล้ว คือทำให้มัน โล่งขึ้นเนาะมันจะได้วิ่งวิ่งดีนะแต่จริงๆแล้วก็ควรจะมีผ้ากองเนี่ย เดี๋ยวต้องไปซื้อ ผ้ากองนะครับมาใส่เนาะ ดูแล้วแบบนี้นี่ไม่ดีไม่ดีกับ เอ่อเครื่องยนต์นะครับ แบบนี้เนาะไม่ดีไม่ดี ต้องไปซื้อกรองดีๆมาใส่ โอเค นี่ก็เป็นวิธี ถอด ถอดกรองนะครับ ใส่ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่มือเดียวก็ได้นะ กด อย่างนี้ กดเข้าแป๊บนี่เสร็จแล้วนะครับนี่อย่างนี้เนาะแล้วก็ฝาครอบ ปิดไว้เหมือนเดิม แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนน็อตเข้าสี่ตัวเหมือนเดิมเนาะ โอเคนี่นาโอมาดูให้ดูวิธีการ ถอดกรองเนาะ CRF Rally เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ